สวัสดีค่ะอยู่กับรายการ Health Addict Review วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงปัญหาใต้ตาหมองคล้ำหรือว่าใต้ตาดำนั่นเองนะคะเป็นปัญหาที่หลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกว่าทำให้ตัวเองนะคะมีความรู้สึกไม่มั่นใจนะคะเพราะว่าเวลาที่ใต้ตาเราหมองคล้ำเนี่ยหน้าเราจะดูหม่นหมองนะคะดูป่วยตลอดเวลานะคะดูไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงเหมือนเราไม่ได้พักผ่อนซึ่งสาเหตุมันก็มาจากการที่เส้นเลือดบริเวณรอบดวงตาของเรามันไหลเวียนไม่สะดวกนะคะทำให้หลอดเลือดดำที่อยู่ภายใต้ดวงตาเนี่ยมันขยายใหญ่ขึ้นนะคะมันก็เลยจะทำให้เห็นว่าเป็นสีดำๆคล้ำๆใต้ตาของเราตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นสาเหตุนะคะก็มีอยู่หลากหลายสาเหตุนะคะอาจจะมาจากกรรมพันธุ์ก็ได้นะคะหรือว่ามาจากโรคที่เราเป็นอยู่นั่นก็คือโรคภูมิแพ้นั่นเองเวลาที่ฝนตกมาเนี่ยมันก็จะทำให้โรคภูมิแพ้ของเราเนี่ยกำเริบนะคะแล้วก็คนที่เป็นภูมิแพ้ส่วนใหญ่เนี่ยคือจะมีความแบบใต้ตาดำนะแล้วก็อาจจะมาจากการที่เราสร้างขึ้นเองก็ได้นะคะเวลาที่เรานอนดึกดูซีรีส์ทำงานดึกหรือว่าไปเที่ยวมากลับดึกทำให้ร่างกายของเราเนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอก็เกิดอาการที่จะทำให้เราใต้ตาคล้ำเป็นหมีแพนด้านั่นเองนะคะซึ่งอาการเหล่านี้นะคะสามารถแก้ไขได้นั่นคือจุดสำคัญที่วันนี้นะคะเราจะมาบอกว่าวิธีการเหล่านั้นจะทำยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งวิธีที่เราเลือกมาในวันนี้นะคะเป็นวิธีง่ายๆนะคะที่ไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรมากนะคะเราก็สามารถหาของสิ่งเหล่านี้ได้รอบๆตัวของเราเลยวิธีที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือการหั่นมะเขือเทศบางๆหรือว่าแตงกวาก็ได้นะคะเพราะว่ามะเขือเทศและแตงกวานะคะมี เอ เอช เอ อ่อนๆนะคะเป็นสารที่จะทำให้รอบดวงตาของเราชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้กระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะคะเราลองทั้งสองอย่างเลยดีกว่าไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศและแตงกวานะเขียงน่ารักไหมคะเขียงแบบตะมุตะมิมากนะคะ สักพักนะคะนิ้วก็หายไปด้วยนะคะ บางๆนะคะเดี๋ยวเราลองมาประกบที่ตาเราเลยนะคะเดี๋ยวจะมามาร์คให้ดูเลยนี่แล้วเราก็แปะลงไปที่ตาดวงตาของเราอย่างนี้ อย่างนี้นะโอ้ยมันเย็นมากเลยทุกคนนี่นะคะตอนนี้ตาเป็นมะเขือเทศแล้วนะคะเหมือนร้องไห้ออกมาเป็นมะเขือเทศโอ้โหน้ำไหล เอาใหม่นะคะเดี๋ยวเราลองซับน้ำเขาก่อนแล้วค่อยมาแปะใหม่นะคะเมื่อกี้คือแบบน้ำท่วมเลยนะคะโอเคซับน้ำมะเขือเทศออกแล้วนะคะก็ยังมีความเย็นๆชุ่มชื้นอยู่นะแต่มันจะไม่ชุ่มชื้นเท่าเมื่อกี้นั่นเอง ประมาณนี้นะคะทุกคน เมื่อกี้ลองมะเขือเทศไปแล้วนะคะรู้สึกว่าแบบน้ำมะเขือเทศนี่มันจะไหลท่วมหน้าไปหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองแตงกวาบ้างดีกว่านะคะ อุ้ยบางเท่านี้ได้ไหมคะไม่ได้ อันนี้เราจะทำยำแล้วนะคะไม่ได้เอามามาร์กหน้าเฮ้ยแต่ว่าชอบแตงกวาญี่ปุ่นอย่างหนึ่งนะมันมีความหอมอะแล้วมันก็มีความแบบเนื้อเนียนอะซึ่งแตงกวาเวลาเราดูหนังเนี่ยเขาก็เอามามาร์กหน้ากันอยู่เป็นปกติอยู่แล้วเนาะนี่น่ารักกว่าเมื่อกี้ตั้งเยอะ เอ้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันหอมมากเลย แล้วก็มีความรู้สึกว่าน้ำมันไม่ได้ไหลเยอะนะ นี่มันจะเป็นการประคบเย็นนะคะทำให้ดวงตาของเราเนี่ยสดชื่นสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ โอ้ยมันเย็นมากเลยอ่ะ มันสบายอ่ะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ถือว่าเป็นการประคบเย็นนะ ซึ่งเวลาที่เราประคบนะคะ เราก็ควรจะประคบจนกว่าที่แบบว่าความเย็นเนี่ยมันจะหายไปหมดไปนั่นเองนะคะ แต่ว่าแตงกวาเนี่ยก็เป็นพืชที่มีน้ำเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ให้ความเย็นเนี่ยมันก็จะให้ความเย็นได้นานขึ้นนั่นเองนะคะ แล้ววิธีที่สองนะคะ คือนี่เลยเจลเย็นนะคะ หลายๆคนก็น่าจะมีติดบ้านอยู่แล้วแหละ ไว้สำหรับแบบประคบร้อนประคบเย็นได้นะคะ แต่อันนี้เราก็แช่ตู้เย็นไว้นะ เพื่อที่จะเอามาประคบเย็นนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะประคบเนี่ยเราก็ควรจะต้องหาผ้ามารองมาห่ออีกทีนึงนะคะ เพื่อให้ความเย็นเนี่ยมันไม่เย็นจนเกินไปนะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกสบายขึ้นนะคะ นั่นก็คือการประคบใต้ตาอย่างนี้ แล้วก็สลับไปสองข้าง ซึ่งเจลเย็นนะคะ บางรุ่นเนี่ยเขาก็มีรุ่นที่เป็นเหมือนแว่นตาด้วยนะ แบบว่าก่อนนอนเนี่ยเราก็สามารถเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะแล้วก็เอามารัดหัวเป็นแว่นตาประคบไปได้เลย แต่ถ้าใครที่มีอันนี้อยู่แล้วเนี่ยก็เอานี้มาประคบอย่างนี้ได้นะคะ ซึ่งความเย็นเนี่ยจะช่วยลดอาการบวมนะคะ ที่ใต้ตาของเรานะคะ แล้วก็ทำให้หลอดเลือดที่ขยายตัวเนี่ยมันหดลงด้วยนะคะ นี่ง่ายไหมแค่นี้เลยนะคะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะนั่นก็คือการประคบด้วยถุงชานั่นเองนะคะ ซึ่งถุงชาเนี่ยปกติหลายๆคนก็ดื่มชาอยู่แล้วนะ เวลาเราชงชาเสร็จก็สามารถเอามาประคบตาได้นะคะ แต่ว่าให้มันอุ่นๆนิดนึงนะ อย่าให้มันแบบว่าร้อนจี๋เอามารีดน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ประคบที่เปลือกตานะคะ นี่ ตรงนี้ไปเลย ถือว่ามีประโยชน์มากนะคะสำหรับใครที่ดื่มชาอยู่แล้วนะคะ นอกจากแบบว่ารับประทานชาเสร็จถุงชาก็ยังมีประโยชน์ในการมาประคบสำหรับใครที่ไม่อยากประคบอุ่นนะคะ ก็สามารถเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วมาประคบเย็นได้ แต่การที่ประคบอุ่นเนี่ยมันก็จะทำให้เส้นเลือดรอบดวงตาของเรานะคะ แบบว่าไหลเวียนได้ดีขึ้น แล้วก็ลดอาการบวมที่แบบใต้ตาของเราเวลาใต้ตาคล้ำมันจะมีความบวมอยู่นะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของการแก้ปัญหาใต้ตาคล้ำแบบง่ายๆนะคะ ที่เราสามารถหาอุปกรณ์ได้จากรอบๆตัวของเราเลยนะคะ แต่มีอีกวิธีหนึ่งนะคะที่สำคัญที่สุดนะคะ นั่นก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองนะคะ เพราะเมื่อการที่เราพักผ่อนให้เพียงพอแล้วเนี่ยร่างกายของเราก็จะฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติได้นั่นเองนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาใต้ตาคล้ำจากการเป็นภูมิแพ้หรือว่ากรรมพันธุ์นะคะ ก็อาจจะต้องปรึกษาแพทย์ต่อไปเพื่อรักษาปัญหานี้นั่นเองนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Health Addict Review วันนี้ค่ะคราวหน้าเราจะเอาอะไรมารีวิวให้ดูกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย